ปีหนึ่งก็จะ Foundation ปีสองก็จะ เอ่อ Graphic Base ปีสามก็จะ Time Base เรายังรอดูอยู่ว่า Time Base จะใช่ทางของเราไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้อยู่ปีสองนะคะ ที่เรียนมาชอบ Math Proc ปีสอง ก็จะเรียนพวกแบบเทคนิคการ print silkscreen litho dry point ก็คือแบบ etching ไปเรื่อยๆแบบแบบเหมือน drawing เหมือน drawing รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนศาสตร์แบบที่เราจะเอาไปใช้ได้อีกอะไรเงี้ยเหมือนเราไม่เคยรู้มาก่อน ก็เหมือนเหมือนเราแบบ เหมือนเราเจอสิ่งใหม่ๆ ตอนเราเรียนตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าชอบ Math Proc ปีสอง รู้สึกว่าต้องเป็นคนชอบทำก่อน ชอบทำให้มันเกิดขึ้น เช่นแบบอ่ะวาดรูปเงี้ย ชอบวาดรูปเองทำเอง ทำหนังสือเงี้ยอ่ะอยากทำเองอะไรเงี้ย เหมือนเราต้องเข้าไปอยู่ในโลกของมันเลยอะไรเงี้ยแบบ production งานเยอะมากๆ อย่างเช่นเราทำหนังสือเงี้ยค่ะ เราก็อยู่กับหนังสือแบบอยู่กับมันทั้งวันอะไรเงี้ยค่ะ แบบสมมติได้งาน illust มา เราก็ต้องอยู่กับงาน illust มันทั้งวันเข้าใจว่าอ่ะสิ่งที่เรากำลังจะวาดคืออะไร หรือว่า background มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยสื่อสารออกมาเป็นยังไง คือรู้สึกว่าจะต้องแบบเหมือนเป็นคนอะ แบบมุ่งมั่นความอดทนสูงนิดนึง อชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเป็นคนเสพงานเยอะๆ แบบว่าไม่ใช่แค่เดินแกลเลอรี่ คือแบบ media อื่นๆ อาจจะไม่ได้อยู่แค่ในแกลเลอรี่ media เช่น motion motion เราก็ดูหนัง ดูซีรีส์ ดูดูไปเรื่อยๆอะดูแบบรับ input เยอะๆ ถ้ารับ input เยอะๆ เวลาเราทำงานได้โจทย์มาเราทำงานอะไรเงี้ย เราก็จะมี output ออกไปได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราแบบมีภาพในหัวมาบ้าง แนะนำให้ไปดู requirement ของ commde นะคะ ถ้าสมมติว่าอยากจะเข้า commde ก็เข้าไปทางแบบว่าเว็บไซต์ของ commde เลย แนะนำว่าให้ดูอิงกับปีที่แล้ว คือมันจะไม่ค่อยต่างกันหรอก แล้วก็ดูว่าเขา require อะไรบ้าง คะแนนภาษาอังกฤษ คะแนนเลข เอส เอ ที ถ้า math ก็จะมี เอส เอ ที ซี ยู แอท แล้วก็ ไอเอล TOEFL ถ้าสมมติว่าเรียนโรงเรียนอินเตอร์มาก็จะมีพวกคะแนน ไอ บี อะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วแต่ว่า requirement ของแต่ละปีเป็นยังไง นอกจากนั้นก็จะมีพอร์ต สิบสอง ชิ้น ก็พอร์ตเนี่ยก็แนะนำว่าเน้นความเป็นตัวเอง แบบว่าโชว์ว่าแบบเออฉันมีอะไรดี ในพอร์ตเราอาจจะมี สิบสอง ชิ้นใช่ไหมคะ เราอาจจะมีงานวาดสักแบบ หก ชิ้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีก หก ชิ้นก็อาจจะเป็น skill อื่น ถ้าถามว่า commde chula แบบมี เอ่อข้อเด่นอะไรอะไรเงี้ย ก็อย่างแรกเลยที่รู้สึกก็คือเหมือนโปรไฟล์ของอาจารย์ คือแบบอาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านงานที่เขาทำมาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าหลักสูตรอะปรับทุกปีเพื่อให้เข้ากับแบบนักศึกษาที่กำลังจะเข้าใหม่อะไรเงี้ยค่ะ อย่างเช่นแบบปีนี้แบบ เพิ่มกราฟิก อีกนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขาแบบรับ feedback จากแบบเด็กเด็กนักเรียนทุกปีเพื่อปรับหลักสูตรให้มันเข้ากับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าการเข้าจุฬาไปเนี่ยแบบ ค่อนข้าง ดีในแง่ของแบบคือในมหาลัยมันก็จะมีกิจกรรมให้ทำเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชมรม บ้านรับน้อง คือเหมือนพออยู่ในสถาปัตย์เงี้ยคือเขาอะไม่ได้ทำ แนวแบบออกแบบนิเทศศิลป์แต่เขาออกแบบบ้านอะไรเงี้ยมุมมองของเรามันก็จะคนละแบบพอไปนั่งคุยก็จะรู้สึกแบบเออเนี่ยแบบเปิดโลกเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ commde chula ก็จะมีข้อดีหลายๆอย่างที่รู้สึกว่าก็คุ้มที่จะแบบเป็นสี่ปีกับกับที่นี่อะไรเงี้ยค่ะ